สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับก็ค่ำคืนนี้พาเพื่อนๆมาตก ปลายามค่ำคืนนะครับผมที่ตรงหน้าประตูระบายน้ำตลาดเมืองใหม่นะครับก็วันนี้จะมาใช้ ตะกร้อตาข่ายหรือว่าตะกร้อพลล่มนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว
มีเพื่อนๆรับเชิญีมาหนึ่งคนครับ
ม เจิมกองกอยมาด้วยนะครับเพื่อนๆขาดไม่ได้นั่นนะครับผมถ้าขาดเจิมกองกอยไปมันก็ขาดสีสันนะครับผมเอามาเลยครับ
มาครับเฉิมกองกอยครับโอ้ยโอ้โหหล่อเลย
เฮ้ย หลอกกันยามค่ำคืนเลย
หล่อเลยครับหล่อเลยครับผม
นี่ครับผมเป็นไงครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
เฉิมกองกอยครับสุดยอดเลยครับผม
สุดยอดเลยครับ
พี่หลาม
พี่หลาม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆเอาเจิมกองกอยลงเบ็ดไปเลยคันหนึ่ง
ลุยกันเลยครับผม เอาให้เฉิมลงเบ็ดก่อน
ก็ตะกร้อตาข่ายเบอร์ 9นะครับเพื่อนๆ
เฉิมกองกอย วันนี้มาหล่อเต็มยศมาเลยครับ
โอเค เอาดึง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 ให้มันจมก่อน โอเคตั้งไว้เลย
เล็กพิชชิ่งก็เป็นตากล้องก่อนครับผม โอเค คันที่สอง
โอเคครับเพื่อนๆลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนี้ก็รอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆถ้าทุ่นมันกระดิกหรือว่ามันขยับเดี๋ยวเจิมกองกอยกระโดดลงไปจับนะครับ <laughs> ครับเพื่อนๆให้กำลังใจเจิมกองกอยด้วยครับนี่ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดช่องให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากนะครับเพื่อนๆเจิมกองกอยนะครับ
ฝากช่องเลยครับ
สุดยอดเลยครับผม
สุดยอดไหมครับพี่หลาม
สุดยอด
ไหมครับพี่หลาม
ครับ สุดยอดครับพี่หลาม
โอเคครับผม คุณเนาะ
เชิมอีกขั้นนึงไอ้นั้นวะ ใส่ปลาหมึก
บัง
ไอ้ขั้นเบ็ด เล่นี่
ตรงหน้าดิน
ตักอัน
เอา
โยนไปฐานูเพื่อฟุก ในนี้ก็ออกมาแล้วเว้ย นะคุณนะ
ยอดกลาง
อ่ะ ครับเพื่อนๆคันเบ็ดทะเลก็ตั้งอยู่ว่างๆช่วงนี้ก็ไม่ได้ไป ทะเลครับเพราะว่าลมแรงคลื่นแรงครับเลยไปไม่ได้ครับ
ใส่ยาไม่เลยเดียวแค่นั้น
ได้เผื่อว่าเป็นการครับ
เกี่ยวกันเลย ตอนนี้น้ำลุก
โอ้เลยลูก
ปลาโจรก็กินปลามึงแห้ง ไหนมาเดี๋ยว เดี๋ยว ได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอ
ไป
กับขนาดนี้
เอาเลยเขา
เอาโยนไปเลย
ตาโน่ได้ เปิดตัว
ตกหน้าดินไปหนึ่งคันครับผม
ครบเลยครบเลย
ใช้เหยื่อปลาหมึก แห้ง
โอ้กันแรกสวยเลย
หน้าปากโตเลย
ใหญ่จังเลย ใหญ่ได้เลย
ติดกันร้อยเลย
ไปจ้างกันแล้วมั้ย
ลงไปตรงนี้ผือวะ
ฮะ
เดี๋ยวลงไปตานี้
ดู ลงตาโล
ลงแต่นู่น
ลงตาโลปุ๊บเดินกำมา
โอ้คันเบ็ดยาวไปสองท่อนเหรอ
นั่นนะก็ลงตานั่นเลยจับก็ลงมาเดิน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  นั่นนะไม่อยู่นั่นนะ
ลงเหยียบเล็กนี่เกือบแท่งขาอยู่แล้ว
พอดีอะมืดมืด ป
ฮะ
ลัดน้ำลง
เดินนิ่มๆเลย
โอ้มาไกลมาจากยะหาเลยนะ
เบิร์
โอ้ อยู่แถวไหนยะหา
Ya mau ya terjahang.
โอ้โห
Hei, lo ya itu mana ya mana?
ทางไปตาชีเหรอ
Baju baju.
บายูบายู
Eh.
อ๋อทางไปหน้าโรงพักตรงนั้นไง หน้าโรงพัก เจียงมังกอยเคยไปไหม
เคยไป
เคยไปอ่ะไปทำอะไร
นะ
ไปทำอะไรเคยไป
ขับรถผ่าน
Alah.
ไอ้ยา ว้าติดแล้วดู <laughs> ตัวเล็กไอ้ยาปลาอะไรนี่
ปลาหางแดง
ปลา ตะเพียนหางแดง ดูลา มันหมานเลย
Ni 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 ni.
โอ้ สุดยอดเลยพี่หลามนี่ โอ้ย ไอ
โอ้
โอ้
อาเพียน
ปลาตะเพียน โอ้ของก้าตกฝีมือจริง โอ้
ระวังรถของเขานะฝีมือ
มา ว้า
เย้ย
ย่อย
เยอะเลย ระวังฝีมือรุดของเขา
ได้ไปซื้อลาดได้แล้ว
หลุดก็ซื้อใหม่ให้เขาเลย เออนี่ตะเพียนหางแดงครับผม ของกะ สองตัว แน่นอนเลย
ปลาลำปำ หางแดงใช่ไหม
หางแดง
ปลาลำปำ
กลางคิดติ้งเลยวะ
ไม่คือ
กินเลย
ไม่เลย
มาเลยเวลาทำมันลง นั่นเลย ซอยทีๆเลย ของใครฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ผมเจอมา
ของผมเลย
ว้าของจึมกองกอยเริ่มจะมีเสียงครับ
นี่เหรอ
<laughs> โดนหรือเปล่า
หรือเปล่าครับ
ลูกปลาไหมอ่ะ
น่าจะมันนะครับน่าเป็นตัวเล็ก
เดี๋ยวไอ้โลให้มันดึกดึกนั่นนั่น
รอยมันจมกว่านี้ มันป้าหมีเลย
กี่กิโลออกมานี่จะหามา ในเมืองยะลานี่
ไม่ไกลที่
โอ้
ไกล
30 กิโลได้ไหม ได้30 กิโล
ตั้งหลักแคแล้ว
แป๊บเดียวย่า
ไม่ไกลที่ยะ
ได้ปลากดสักตัวที่รอบบ้านตัวเดียว ปลากดไซส์ใหญ่ๆนะกะ ประมาณนี้
อะไรป่าสวาย
7 กิโล
ป่าสวาย
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้จากหนามช่วยไหมเลย
นะ
โอ้
ใจมันไม่กลางวันวะ
เนี่ยลูกหนามช่วยไหมเลย หนามช่วย หนามช่วยจังวะ
ทางนู้นก็ได้นู้นโอ้ แน่นอนจริงๆ <coughs> โอ้ เขาเรียกแมงอะไรนะกี้ แมงเม่า
แมงเม่า
โอ้ใช้เหยื่อแมงเม่า แมงเม่าบินเข้ากองไฟ โอ้โห ตกปลาได้ด้วย
ช่วงมันขึ้นดกตกตกไข่หนามมาโอ้โหเต็มเพราะเอานี่ ปลาเพียด
ตอนเที่ยงเลยบ่ายโมงมัน
แล้วไข่หนามไรจับ
ตะไคร่น้ำ เวลาออกมาปลาเต็มหมด
ปั๊บเดียวนี่ปั๊บลงปั๊บลงเลย เราขึ้นมาสถานีร้าน ไก่ทิพย์ไปวันนั้น เราลงกลางเป้เนี่ยเรา แจกของไป กินไม่ได้กลาง ติดข้อ
ทำซอมเลยร้อย
ก็ทำไม่เป็นนะต้ม
ไฟเลยดับวะ
น้ำตื้นเหมือนตึกติดจับ น้ำตื้น
น้ำลงเหรอ
น้ำรถเยอะนี่ นั่นตุ่นลอยอยู่นี่
น้ำลดปลาเข้าเลย ถ้าน้ำมากปลาบอกเข้าเด้อ
ตุ่นลอยอยู่นะลอยเยอะเลย
ลอยเยอะเลยเอาเรือนขึ้นเลย
หลอกใครหลอกวะ
เรือนลงเลย
เดินลง
เรือนดึงไอ้นั้นลงไปเลย ครับดีแล้วครับ
เอาครับติดแล้วครับโอ้
อย่าอันนี้รุด
สุดยอดเลยครับพี่หลาม มาแล้วครับโอ้โหเชิมกองก้อย เชิมกองก้อยครับโอ้
โอ้โห
มาแล้วครับพี่หลาม มาใกล้ๆกล้องหน่อยเชิมกองก้อยนี่สุดยอดเลยครับผม
ผมรุด
มานี่ครับหนึ่งแต้ม เข้ามาในกล้องหน่อยดิโอ้โห
โอ
แน่นอนจริง้ๆอ่ะ
ได้กับข้าวเลยเว้ย
นะครับ ดูครับทุกคน ยอดเลยครับ โอ้ยย่า ใช้ฝ่ามือพอดีเลย
3 ขีด 4 ขีด ของผมหลุดเจ้ยโน
ของ บ่าวเด็กใต้หลุดครับ
หลุดครับเอาใหม่ครับเอาใหม่เพื่อนๆ
ปลาไม่ตัวครับได้แล้วครับแต้มครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลามแน่นอนจริงๆเฉิมกองก้อยอ่ะ
โยนไปไหมที่เดิมที่เดิม
โอ้โห
หยุดไป
เฉิมนี่แน่นอนจริง ปลาชอบเฉิม ก็เลยได้ปลาหนึ่งตัว เอาละน้อง เอาปลากดสักตัว ให้เฉิมไปทำกับข้าว
ผมรุดเฉยอ่ะเบียร์
บ้านของผมเลยไหมวะ เอาวะแข็งๆว่ะ
ให้มันกลางตะกี้ ผมมันหน้าปากนำไรเราต้องให้ออกไปนู่นเลยให้ลงไปข้างหน้า เออนั่นแหละสวย
ทุกคนครับก็มีสมาชิกก็มาตกกันหลายคนครับ สาวมุสลิม ก็ใช้เบ็ดบ้านๆนะเขาเรียกคันเบ็ดไม้ ใช่ไหมครับบ่าวที่ได้
ใช่ครับ คันเบ็ด ไม้ไผ่
ยาวยาวมากเลย ผ้ามาซีขั้นนะมุนี่ ทำอะไรเชิม
พลัดน้ำลงกัน
ปัดลงน้ำตัวเดียว ช่วยไม่ทันนะมุ้งไงจระเข้เยอะตรงนี้ ครอบหัวหลานพอดี <laughs> ตามไปเถอะ
เอาอีกแล้วครับ
เอาเลยละ
ของเฉิมของกอยเอาอีกแล้วครับเริ่ม ทุ่นเริ่มขยับแล้วครับ ดุกดิกดุกดิกแล้ว
ไหนอ่ะมันอ่ะ
ของเบาเด็กใต้ไม่แผงฤทธิ์เลยค่ำคืนนี้
ไม่แผงนิดเลย ไหน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อีกแล้วครับ
อีกแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาตาดึงเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว เลยสักทีเลย
ทีเลย
แสดงว่า
มันไหม
ปลานิ่นเข้าตรงนั้นเดียวนะ
ปลานินเข้าครับค่ำคืนนี้ ผมมาเป็นตากล้องก่อน
รุดจะเหลวนะวะ
แต่ผ้าทั้งนี้ก่อน ให้ความในใจ เลยเนาะ
ปลานินตัว 2 โล
ปวด ผ้าหลักเลย บดดูดีเลย
ใครได้อะ
เรา
ว้าเก่งเว้ย เจียมของก้อยชอบติดตัวเยอะๆแต่ว่า <coughs> ตกได้ว่าอะไร
ตกนี่
ตกอ่ะ
ตกกับเดือน ตกดู
แน่นอนจริง
ทำจากผ้านี่
ไหนของจมยุงไหน
นั่นของผมอยู่นี่
ไหน
นั่น
โอ้
เอาโอ้ยเชอรี่ทำเยอะเลยผม
เล่นตรงไหนดี
เพื่อมันติด
ยืมหนูวะ
นั่น ตรงนั้นเลย
ใกล้อยู่นั้น
นั่นโอ้ขึ้นอยู่นะ นั่นแหละ นั่นแหละ
ได้ไหม
ได้
ครับผมเพื่อนๆก็มาตกปลายามค่ำคืนนี้นะครับก็มีผลงานให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ กับเชิมกองกอยนะครับเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆเอาดูครับ
วันนี้เป็นเพราะโชคช่วยครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ
ทาแป้งขาวครับ
โอ้โห
หน้าขาวเลยมันมาเลย
มานเลยนะครับเพื่อน ปลานิลนะครับไซส์ก็ประมาณ
ครึ่งโล
ครึ่งกิโลได้ไหม
ได้
ไม่ถึง
ประมาณนั้นแหละประมาณเกือบครึ่งกิโลอ่ะ
ครับผมก็
4-5 ขีดได้
เอา
แต่ว่าก็มีลุ้นก็หลายช็อตนะครับ
ก็
หลุดไปตัวหนึ่ง
เพื่อนๆ
ทำเลยไปหนึ่งตัวไงปลาตะเพียน
ใช่ ปลาเพียนตัวใหญ่
ใช่
เสียดาย
ก็ถือว่าเชื่อมกองกอยได้กับข้าวนะครับค่ำคืนนี้ปลานิลอ้วนๆนะครับหมานๆเลยนะครับเพื่อนๆสุดยอดเลยครับ พี่หลามนะครับ
สุดยอดเลยครับพี่หลาม เอามือลงหน่อยมือลงหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อย
ครับ
สุดยอดเลย
ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยแล้วก็ฝากเจิมกองกอยด้วยนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งยังไงครับ กิ้งๆไหม
กิ้งกิ้ง
<laughs> ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ติ้ง
<laughs> กิ้งๆนะครับผม ครับก็
วันนี้หน้าขาวรอเลยอ่ะ
ค่ำคืนนี้นะครับลากันก่อนครับเพื่อนๆสวัส
สวัสดีครับ
ดีครับผม
ครับบ๊ายบาย
ผม ราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายนอนหลับฝันดีครับผม
บ๊ายบายครับ